สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูชื่นนะคะ วันนี้มาด้วยจังหวะเพลงที่สนุกสนานนะคะ เป็นจังหวะเพลงออกกำลังกายสนุกๆนะคะ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ เรายังเรียนกันอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คลิปที่แล้วนะคะที่เราเรียนกันนะคะ เราเรียนเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนักเรียนจำได้หรือเปล่านะคะ เรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะคะ ทั้งเรื่องของการยืนบิดตัว การยืนเขย่งปลายเท้านะคะ การยืนทรงตัวขาเดียวการก้มแตะ การดึงนะคะ รวมไปถึงการผลักหรือว่าการดันนะคะ ซึ่งเราเรียนกันไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเนื้อหาของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนั้นนะคะ มีตัวชี้วัดหนึ่งข้อด้วยกัน นั่นก็คือนักเรียนสามารถจะควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบได้นะคะ ซึ่งผังสาระการเรียนรู้ของเราทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นเนี่ย เราจะเรียนเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเราเรียนกันแล้ว และก็รวมไปถึงหลักการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นค่ะ ก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ รวมไปถึงการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะคะ ตลอดจนประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกาย ความปลอดภัยในการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่กันไปแล้วนะคะ เราเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ อวัยวะบางส่วนของร่างกายเรา แต่ว่าเราไม่ได้เคลื่อนที่จากจุดใดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับในคลิปนี้จะเรียนเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นั้นจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายร่างกายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะใช้เท้าในการเคลื่อนที่นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่มีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังนะคะ วันนี้อาจจะมีเสียง คลื่นคลานคลื่นคลานนะขณะที่คุณครูได้อัดคลิปนี้นะคะฝนกำลังตกฟ้ากำลังร้องกันเลยทีเดียวนะคะอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงของกลางวันเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะคะตกเย็นเนี่ยปรากฏว่า ฝนฟ้านะคะตกลงมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายการออกกำลังกายนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะคะก็ไม่สามารถที่จะมาทำลายมาทำอันตรายร่างกายที่แข็งแรงได้นะคะรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์รวมไปถึงพักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอนะคะดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตว่าโรคโควิด สิบเก้า มันอยู่กับเรามาเนี่ยปีกว่าๆแล้วมันยังไม่ไปไหนเลยนะคะยิ่งในการระบาดในรอบนี้รู้สึกว่าจะมีการระบาดที่ วงกว้างแล้วก็มีคนที่ติดเชื้อเนี่ยมากมายทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในจังหวัดสระบุรีของเราก็ไม่เคยพลาดอยู่ในตำแหน่งท็อป สิบ ทุกวันเลยทีเดียวใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบอยู่ในช่วงนี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพของเรานะคะสวมใส่แมสเป็นประจำเลยนะคะขณะที่เราออกจากบ้านยิ่งต้องป้องกันตัวเองนะคะอย่างดีที่สุดสวมใส่แมสสองชั้นได้ก็สวมใส่เลยแล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะทำร่างกายของเราให้แข็งแรงเข้าไว้นะคะก็ดูแลป้องกันตัวเองนะคะทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังดังๆอยู่ในช่วงนี้รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆนะคะเราออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้วันนี้เราจะมาดูการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่กันนะคะ การเคลื่อนไหวชนิดแรกเลยนะคะก็คือการกระโดดนะคะซึ่งการกระโดดเนี่ย เป็นการ ย่อตัวนะคะนักเรียนยืนย่อตัวแล้วก็ใช้เท้าทั้งสองข้างของเรานะคะออกแรงถีบตัวจากพื้นให้ลอยสูงขึ้นไปและลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าทั้งสองข้างโดยย่อเข่าเล็กน้อยนะคะย่อเข่าทำไมล่ะย่อเข่าก็เพื่อเป็นการรักษาสมดุลของร่างกายของเรานะคะถ้าหากว่าเรา เอ่อไม่รักษาสมดุลของร่างกายอาจจะทำให้เราพลาดนะคะแล้วก็อาจจะเกิดบาดเจ็บขณะที่เรากระโดดได้นะคะซึ่งการกระโดดเนี่ยเราสามารถกระโดดได้หลายทิศทางเลยนะคะนักเรียนขึ้นอยู่กับจังหวะในการถีบตัวให้ลอยสูงขึ้นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะอย่างเช่นการกระโดดไปข้างหน้าการกระโดดไปข้างๆหรือแม้แต่การกระโดดขึ้นสูงๆหรือการกระโดดไปข้างหลังนะคะก็สามารถจะกระโดดกันได้หลายทิศทางเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการกระโดดเขย่งขาเดียวนะคะ นักเรียนเคยเล่นหรือเปล่า เป็นการเล่นอย่างหนึ่งที่นักเรียนหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นกับเพื่อนนะคะ ทำอะไรคะ เล่นเกมอะไรที่กระโดดเขย่งขาเดียว จำได้ไหมคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราเล่นเกมกระต่ายขาเดียวนะคะ ก็ต้องมีการกระโดดเขย่งขาเดียวกันนะคะ นักเรียนหลายๆคนเคยเล่นกระต่ายขาเดียวกันมาแล้วนะคะการกระโดดเขย่งขาเดียวเนี่ยเราจะเคลื่อนที่โดยเริ่มจากท่ายืนตัวตรงนะคะ ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งขึ้น แล้วก็เหวี่ยงเท้าอีกข้างออกไปข้างหน้านะคะ เพียงข้างเดียวติดต่อกันไปนะคะ ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่ง แล้วเหวี่ยงเท้าอีกข้างออกไปข้างหน้านะคะ เพียงข้างเดียวนะคะ ติดต่อกันไปซึ่งการ กระโดดเขย่งขาเดียวนี้นะคะ อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาด อาจจะทำให้เกิดการสะดุดหกล้มได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนกระโดดเขย่งขาเดียวนะคะ นักเรียนต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าในการกระโดดเขย่งขาเดียวเนี่ย ร่างกายของเรานะคะ ไม่สมดุล เพราะว่าเราจะใช้เท้าเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอ่อมีการกระโดดเขย่งขาเดียว เราก็ต้องมีการระมัดระวังด้วยนะคะ การกระโดดไปข้างหน้าค่ะ การกระโดดไปข้างหน้านะคะ เป็นการเคลื่อนที่โดยใช้เท้าทั้งสองข้าง ถีบพื้นให้ตัวลอยสูงขึ้นไปด้านหน้า นักเรียนสังเกตภาพนะคะ ดูภาพประกอบเลย แล้วก็ลงสู่พื้นนะคะ ด้วยเท้าทั้งสองพร้อมกัน หรือว่าจะลงทีละข้างก็ได้นะคะ การกระโดดไปข้างหน้า นักเรียนต้องเคยทำแน่ๆแหละนะคะ เป็นการเล่นสนุกๆของเรานะคะเป็นการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ เขาเรียกว่าการกระโดดไปข้างหน้านะคะ ต่อไปค่ะ การเดินนะคะ นักเรียน การเดินเนี่ยนักเรียนหลายๆคนใช้กิจกรรมนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ การเดินเป็นการเคลื่อนที่โดยการก้าวเท้าสลับกัน มีใครเดินโดยใช้เท้าสองข้างไปพร้อมๆกันบ้างไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เราจะเดินนะคะ โดยการก้าวเท้าสลับกันไป ไม่มีใครก้าวทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาไปพร้อมๆกันเดินแบบนั้นเนี่ยคงจะลำบากอย่างแน่นอนเลยนะคะ การเดินนี้นะคะ เวลาที่เราเดินเนี่ยเท้าข้างหนึ่งจะอยู่บนพื้น ส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งจะก้าวพ้นพื้นลำตัวของเรานะคะ ตั้งตรงค่ะ ปล่อยแขนแกว่งตามธรรมชาตินะคะ เอ่อ ไม่ใช่ว่าเราเอ่อเดินก้าวกันไปเท้าสองข้างไปพร้อมๆกัน แขนทั้งสองข้างก็ไปไปข้างหน้าพร้อมๆกันมาข้างหลังก็มาพร้อมกันแบบนี้ถือว่าเป็นการเดินที่ผิดธรรมชาติแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินจะเอ่อก้าวนะคะ ด้วยเท้าข้างหนึ่งอยู่บนพื้นนะคะ ส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งก็ก้าวพ้นพื้นจะสลับกันไปนะคะ แขนก็จะแกว่งสลับกันไปเหมือนกันนะคะ เป็นการเดินที่เป็นธรรมชาตินะคะ ผ่านไปค่ะสำหรับการเดินนะคะ ก็เข้าสู่เรื่องของการวิ่งนะคะ ซึ่งการวิ่งเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่โดยก้าวเท้าสลับกันอย่างรวดเร็วนะคะ ไปในทิศทิศทางใดก็ได้นะคะ ขณะวิ่งเท้าทั้งสองจะลอยจากพื้นแล้วก็ใช้ปลายเท้าลงสู่พื้นนะคะ สลับกันไปนะคะ การวิ่งเนี่ย เป็นการเคลื่อนที่นะคะ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวิ่งนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ไปสะดุดกับสิ่งกีดขวางต่างๆ จะทำให้เราเกิดอันตรายได้นะคะ การวิ่งของเรา การวิ่งเนี่ยจะมีความเร็วเป็นยังไงกับการเดินคะนักเรียนใช่แล้วค่ะ การวิ่งนะคะจะมีอัตราความเร็วนะคะ มากกว่าการเดินนะคะ การเดินจะช้ากว่าการวิ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการก้าวชิดก้าวนะคะ การก้าวชิดก้าวค่ะ เป็นการเคลื่อนที่ไปด้านข้างนะคะ โดยเริ่มจากท่ายืนตรงนะคะ นักเรียนลองทำดูไปพร้อมๆกับที่คุณครูอธิบายก็ได้นะคะ เริ่มจากท่ายืนตัวตรง แล้วก็ก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย แล้วก้าวเท้าซ้ายออกไปแล้วลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าการก้าวชิดก้าวนะคะ เป็นการก้าวชิดก้าวซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการก้าวเท้าออกไปทางใดทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากเท้าอีกข้างหนึ่งมาชิดนะคะ ลักษณะก้าวชิดก้าวเนี่ยเป็นการก้าวเท้าซ้ายลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย แล้วก็ก้าวเท้าซ้าย แล้วก็ลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนลองทำดูฟังครูอาจจะงงนะคะ แต่ว่านักเรียนเคยทำกิจกรรมพวกนี้มาทั้งหมดแล้วแหละนะคะ ก้าวชิดก้าว ลากเท้าอีกเท้าหนึ่งมา แล้วก็ลากอีก อีก อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาชิด แล้วก็ สลับกันไปนะคะ เรียกว่าก้าวชิดก้าวนะคะ ดูท่าประกอบ ดูภาพประกอบด้วยก็ได้ค่ะ อ่ะ ตอนแรกเราก็จะ ก้าวเท้านะคะ แยกเท้าออกไปนะคะ แล้วก็ชิดเท้าเข้ามา แล้วก็ก้าวอีกเท้าหนึ่งเข้ามานะคะ ก็เรียกว่าก้าวชิดก้าวนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของการกลิ้งตัวนะคะ การกลิ้งตัวเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่โดยการนอนพลิกหมุนตัวไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ให้ส่วนข้างของลำตัวแนบกับพื้น แล้วก็พลิกหมุนตัวต่อเนื่องกันไปนะคะ นี่คือท่าของการกลิ้งตัวนะคะ ซึ่งมือของเรานะคะจะชูไว้เหนือศีรษะนะคะ เป็นการสร้างสมดุลของร่างกาย แล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเออมือเราแขนเรารู้สึกเกะกะ ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนนะคะ เราก็สามารถจะกลิ้งตัวไปได้อย่างสะดวกนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เรื่องของการ เคลื่อนไหว ร่างกายนะคะขณะเคลื่อนที่นะคะ เราเรียนกันไปสองหัวข้อแล้วเนาะเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ รวมไปถึงคลิปนี้ที่เราเรียนเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะคะ มีอะไรกันบ้างล่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีเรื่องของการกระโดดนะคะ การกระโดดเนี่ยก็จะออกแรงถีบตัวจากพื้นให้ลอยสูงขึ้นไป แล้วก็ลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการกระโดดเขย่งขาเดียวนะคะ โดยเริ่มจากท่ายืนตัวตรงนะคะ ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แตะเท้าเหวี่ยงเท้าอีกข้างออกไปข้างหน้าเพียงข้างเดียวติดต่อกันไปนะคะ ก็เป็นการกระโดดเขย่งขาเดียวนะคะ ซึ่งเวลาเราเล่นเกมกระต่ายขาเดียว เราก็จะใช้การกระโดดเขย่งขาเดียวนะคะ ซึ่งนักเรียนต้องระมัดระวังในเรื่องของการสะดุดหกล้มนะคะ เราจะต้องเขย่งอย่างอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะนักเรียนก็มีเรื่องของการกระโดดไปข้างหน้านะคะ การกระโดดไปข้างหน้าเป็นการเคลื่อนที่โดยใช้เท้าทั้งสองข้างถีบพื้นให้ตัวลอยสูงขึ้นไปด้านหน้า แล้วก็ลงสู่พื้นด้วยเท้าทั้งสองพร้อมกันหรือว่าเราจะลงมาทีละข้างก็ได้นะคะ การกระโดดไปข้างหน้านะคะ การกระโดดกระโดดกระโดดเขย่งขาเดียว กระโดดไปข้างหน้านะคะ แล้วมีอะไรอีก ก็มีเรื่องของการเดินนะคะ ซึ่งเราเคลื่อนที่โดยวิธีนี้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงการวิ่งค่ะ ซึ่งการวิ่งนี้จะมีอัตราความเร็วมากกว่าการเดินนะคะการก้าวชิดก้าวค่ะ ก็ก้าวเท้าสลับกันไปนะคะก้าวชิดก้าวนะคะ รวมไปถึงการกลิ้งตัวนะคะ ก็คือการนอนพลิกตัวหมุนไปข้างใดข้างหนึ่งให้ส่วนข้างของลำตัวของเราเนี่ยแนบกับพื้นแล้วก็พลิกหมุนตัวต่อเนื่องกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกลิ้งตัว การก้าวชิดก้าว การวิ่งนะคะ การเดินหรือหรือจะเป็นเรื่องของการกระโดดไปข้างหน้านะคะ การกระโดดเขย่งขาเดียวนะคะ มีหลากหลายในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะคะ ฝากนักเรียนไว้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ชื่นชอบนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่วิธีไหน ทั้งเรื่องของการกระโดดนะคะ การกระโดดเขย่งขาเดียว การกระโดดไปข้างหน้านะคะ หรือแม้แต่การเดินการวิ่งการก้าวชิดก้าวหรือว่าการกลิ้งตัวนะคะ ขอให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งกิจกรรมนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ แสดงท่าทางการเคลื่อนที่ของเรานะ จะเป็นเรื่องของการกลิ้งตัวก็ได้ สาธิตการกลิ้งตัวให้กับคุณครูนะคะ ได้ชื่นชมผลงานของนักเรียน หรือว่าใครชื่นชมชื่นชอบการกระโดดนะคะ การเขย่งกระโดดเขย่งขาเดียวนะคะ เพราะว่าชอบเล่น เกมกระต่ายขาเดียวบ่อยๆ ก็อาจจะ ถ่ายคลิปการกระโดดเขย่งขาเดียวมาฝากคุณครูก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่านักเรียนจะ เคลื่อนไหวร่างกายแบบใดนะคะ นักเรียนต้องเคลื่อนไหวร่างกายด้วยความระมัดระวังนะคะ จะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บหกล้มนะคะ คุณครูฝากเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยนะคะ ก็อย่าลืมส่งคลิปเข้ามาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมที่คุณครูฝากไว้เรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ รวมไปถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คลิปนี้คุณครูทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูชื่นได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ